<laughs> โอ้ โอ้ my god วู้ฮู้ บาย <laughs> อู้ ช็อตนี้พรีเมียมว่ะผมจัดให้เลย อย่างวะ อ้าป้อมปืน <laughs> บายบาย ก็มาดิ แบบนี้ก็ได้เหรอไกส์ <laughs> โอ้ สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Idiot Aim ในคลิปนี้นะครับก็จะมา โชว์บรรยากาศภายในเกม Battlefield 2042 Beta เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ หรือก็คือวันพฤหัสนะครับ ในเวลาบ่าย 2 จะสามารถเปิดฟรีเล่นได้ทุกคนเนาะใครที่ไม่ได้พีก็สามารถโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะขอบ่นนิดนึงนิดนึงจริงๆ เพราะว่าไม่อยากจะบ่นยาวครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรีวิวไป ผมก็ยังไม่อยากวิจารณ์มันเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าคือเรื่องแรกเลย performance ครับขอโทษลิ้นกูเปียไปหมดแล้ว เรื่องแรกครับคือ performance ไม่โอเคเลย optimize อะไรอะไรมาครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือตัวผมครับใช้ i5 71 กับ GTX 1070 Ti นะครับ มันก็รันได้อยู่ที่แบบ 7-80 fps อันนี้คือโอเคนะ แต่บางช่วงคือมันจะหล่นมา 50 อันนี้ผมว่ามันไม่โอเคอย่างแรงนะครับ แล้วขั้นแนะนำขั้นต่ำที่เขาบอกมันคือ 1050 Ti ใช่ไหม ผมเชื่อเลยว่า 1050 Ti ยังไงแม่งก็เล่นไม่ไหวเว้ย แล้วคือมันเน้น CPU มากครับ ผมคิดว่า Ryzen พวกนี้มันน่าจะดีกว่าพวก Intel เนาะ ก็แต่เพื่อนผมอะที่ผมชวนมาเล่นด้วยคือใช้ Ryzen ก็แหลกเหมือนกันครับ บอก 450 fps คือแบบเลิกเล่นเลยดีกว่า <laughs> เพื่อนผมไม่เอาเลย บายเลยนะครับ เรื่องต่อมาเนาะก็ขอเป็นเรื่องเสียงแล้วกันครับ ผมว่าเสียงเนี้ยโอเคหมดแต่ว่าเสียงตีนเสียงเท้าเนี่ยแหละ คือผมว่ามันหลอนๆนะ บางทีมันก็ไม่ได้ยินหาอะไรเลย หรือว่าเป็นเพราะเกมมันดังมากไปก็ไม่รู้นะครับ เรื่องต่อมาก็พวกบั๊กภายในเกมทั้งหลายแหล่เนี่ย คือแม่งเยอะเกินเยอะมากๆเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเอาตัวนี้มาให้เล่นนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราเห็นกันตอนพวกคลิปหลุดภาพหลุดอะเนาะ ซึ่งมันเป็นตัวเก่าได้บอกว่าตัวใหม่อะคือเขาแก้อะไรพวกนี้หมดแล้ว มีฟีเจอร์ใหม่ๆด้วย แต่ว่าไม่เปิด beta What the fuck ผมคือเชี่ยคือผมไม่โคตรไม่เข้าใจเลย ถ้าเกมมึงเสร็จแล้วทำไมมึงไม่เอาตัวนั้นมาเปิด beta วะ มึงเอารุ่นอัลฟามาเปิด beta What the fuck ของจริงครับ คือแบบ เรื่องให้บ่นแม่งเยอะไปหมดอะ ผมไม่รู้จะพูดอะไร เอาเป็นว่าตามนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay ดีกว่า เอาจริงคือผมก็รู้สึกว่าผม enjoy อยู่นะกับเกม แต่ว่านั่นแหละปัญหามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาเป็นว่า ไปดู gameplay enjoy กันดีกว่าครับ ผมก็พยายามเล่นสุดๆแหละ ขอให้ enjoy ครับ ฮ่าฮ่า โอ้อีกตัวนึง อ้า
In enemy hands. Fucking mother!
<laughs> เขาไม่เห็นผมใช่ไหมนะ เฮ้ย อ้าว โดนด้วย อ๋อ ไปหลบอยู่หลังรถ โอเค ตายละ
Up we go.
ถ้าไม่ตายนี่ผมร้องเลยนะ
Tango down.
อ้าว สองตัวเลยแม่งไหลวัด ฮ่าฮ่า
Reloading, cover me.
โอ้ย เออว่ะอ่ะ ผมรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ย หลังก็เข้าอีก โอ้ ครับเกือบล่วง เฮ้ยผม ลืมเปลี่ยนตัวละครนี่หว่า What? ฮ่าฮ่า ยิงดีไหม โอ้ ตายด้วย <laughs> โอ้โอ เฮ้ย โอ้ ว้า เนี่ย เกือบตาย ฮ่าฮ่า มันต้องเหลืออีกปะ นี่ไงผมว่าเมื่อกี้วัด โอ้เสาบังปัก ผมเอาให้หมดเลยดีกว่า โอ้โหแล้วเสือกปีนอะไรเนี่ยเกือบไม่ตาย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอตั้งหลักแป๊บ เพื่อนโอ้โห ผม กำลังจะไปชุบแท้ๆไม่นะ <laughs> เฮ้ย โอ้ย อย่างวะ โอ้ยแหลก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  what โอ้แล้วเมื่อกี้ผม FPS ยังตกอ่ะเกิดอะไรขึ้นมานี่ อย่าง วะ
Got to start securing sectors.
<laughs> เดี๋ยว นะ
Enemy has majority control.
เดี๋ยวนะช็อตเมื่อกี้แม่งได้แต่คำว่าอีหยังวะ What ทำไมเหมือนผมเห็นคน เออนี่ไง อีกตัวหนึ่งคือโดนฮอตายไปแล้วใช่ไหมน่ะโอ้ เดี๋ยวนะแล้วทำไมผมเห็นเป็นตัวอะไรไม่รู้วะเมื่อกี้ ทำไมมันยิงไม่ตรงเลย ขอโทษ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  ดูเขาจังเลยแม่ <laughs> เฮ้ยยังไม่หมด โอเค nice nice เพื่อนๆเรายึดกลับมาได้แล้ว เอ้าเขาชุบหรือเปล่าวะเมื่อกี้ What เฮ้ย เค มีพายุด้วยเหมือนในไตเติ้ลเลย trailer แล้วเราจะทำแบบในนั้นได้ไหมเดี๋ยวผมไปลองนะ <laughs> อย่างได้ไอ้เชี่ยอะไรกูตายไปเนี่ยเอ้าออกไงอ่ะ เบลอ
Bad bitch, she do what I say so. Big 40s in a big ass Draco. 3 more millions when you ask how my day go. Order up a phone, not a blueberry.